มหาอำนาจบ้านนา ในสวนของพี่เจ๋งเนี่ยแมลงอะไรมันมาเยอะที่สุดนะครับ
มันมาทุกรูปแบบอะครับ เพราะว่ามันกลายเป็นแหล่งอาหารนะครับ แต่ว่าที่มันหนักๆที่สุดก็คือเพลี้ยไฟหนอนหนอนผีเสื้อกลางคืนนะครับ อันนี้ที่จะระบาดเยอะๆหน่อย ก็มีเหล้าขาวนะครับ ส่วนเหล้าเนี่ยครับก็จะเป็นแอลกอฮอล์ที่แบบว่าสกัดสารพวกนี้ครับให้มันออกมาเยอะๆครับ แล้วก็พริกแกงนะครับ คือพริกแกงเนี่ยในในพริกแกงเนี่ยมันจะมีส่วนผสมประมาณ ยี่สิบ กว่าอย่างครับ แต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นสมุนไพรมีความเผ็ดร้อนมีเป็นประโยชน์ด้วย แล้วก็สำหรับไล่แมลงด้วยครับ แล้วก็พริกขี้หนูครับ
ในเมื่อเรามีพริกแกงแล้วทำไมต้องเอาพริกขี้หนูมาอีกล่ะครับ
พริกแกงเนี่ยบางทีมันเผ็ดร้อนไม่ยังไม่พอครับ พริกพริกเนี่ยมันจะเผ็ดมากแสบมากโดนแมลงนี่ก็จะดิ้นนะครับ
อยากรู้จริงๆว่าจะดิ้นแรงแค่ไหน
<laughs> กากกาแฟนี่ก็ใช้จากจากที่สวนของเราเนี่ยครับ แล้วก็กาแฟชงครับผม แล้วก็เนี่ยครับคนให้ทั่วกัน กากกาแฟนะครับ
กากกาแฟเนี่ยมันช่วยอะไรล่ะครับ
เรื่องของรสชาตินะครับ มันขมแล้วก็กลิ่นฉุนของมันนะครับ แล้วกาแฟก็เนี่ยครับเทปนไว้ครับ แล้วก็คนๆให้เข้ากันนะครับ ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งใช้นะครับ พอหนึ่งคืนปุ๊บเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปในสัดส่วนที่อัตราส่วนเท่ากับเหล้าขาวครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้ตกตะกอน แล้วก็ถึงจะวันที่สามนะครับ ถึงเอามาใช้ได้ก็ช้อนแต่ส่วนที่เป็นน้ำหรือเอามาเอามากรองครับ ถึงจะช้อนเอามาผสมฉีด
สมุนไพรไล่แมลงเนี่ยมีชื่อเรียกไหมครับ
ไม่ได้ตั้งไว้
แหม่หน้าตาดูแซ่บมากงั้นผมขอตั้งชื่อให้เลยละกันสมุนไพรไล่แมลงสูตรแซ่บคูณสองรับรองแซ่บถึงทรวงทะลวงถึงหัวใจ ถ้าแมลงโดนเข้าไปคงดิ้นกระแดวกระแดวเลยสิพี่